ใครให้มาใช้ห้องนี้
3 4
รุ่นพี่แล้วไง ดรัมเมเยอร์ถุงขยะ Lovely Family
นี่พวกเธอว่าชมรมดรัมเมเยอร์คนจะเต็มไหมอะ
ไม่รู้เหมือนกันน่ะ แต่ยังไงพวกเราก็ต้องลองไปสมัครดู
ใช่ใช่ไม่ลองไม่รู้
โทษครับโทษครับ เป็นอะไรกันหรือเปล่าครับ
นี่เดินยังไงไม่ดูตาม้าตาเรือ
นี่พี่ พวกพี่ก็ต่างคนต่างชนทำไมพูดจากันแบบนี้ล่ะ
นี่อย่ามาปากดีนะ เป็นแค่รุ่นน้องอะ่ะ หัดมีสัมมาคารวะบ้าง
เฮ้ยพี่นักเลงเหรอ
พวกเราไม่ใช่นักเลงหรอกนะ แต่ถ้าต้องถึงคราวสั่งสอนรุ่นน้อง พวกเราก็พอได้
เฮ้ย มีเรื่อง
หยุดนะ ไม่งั้นครูไล่ออกทุกคน
เป็นรุ่นพี่อ่ะ ใช่รุ่นน้องจะกลัวนะ
เป็นรุ่นน้องอ่ะหัดมีสัมมาคารวะซะบ้าง
เฮ้ย ผิดฝั่ง
จริงด้วย ผิดฝั่ง
หยุดกันทั้งหมดเลย โรงเรียนเดียวกันแท้ๆ หยุดหยุด อย่าอย่า นี่ไม่น่าทะเลาะกันเลย เราอยู่โรงเรียนเดียวกันแท้ๆ และอีกอย่างหนึ่งนะ เธอเป็นรุ่นพี่แท้
แต่รุ่นน้องไม่เคารพรุ่นพี่ พวกเราก็ต้องสั่งสอนนะคะคุณครู
ๆ เอาล่ะเอาล่ะครูอยากให้เรื่องนี้จบๆกันไป และคราวหลังจะมีอีกล่ะ
ค่ะคุณครู
และอีกเรื่องหนึ่งสำคัญมาก จะมีรุ่นน้องมาสมัครเข้าชมรมดรัมเมเยอร์ ยังไงก็ฝากดูแลน้องๆด้วยล่ะ
ค่ะคุณครู
เดี๋ยวครูไปก่อนนะ
ค่ะคุณครู
นี่แหละชมรมดรัมเมเยอร์ สวัสดีครับ
นี่เธอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่พวกพี่ๆนี่
อ๋อ นี่น้องเด็กใหม่ที่คุณครูจิรายุบอกว่าจะมาเข้าชมรมเรา ไม่รับ
ใช่ ไปอยู่ชมรมอื่น
ได้ เดี๋ยวเราจะไปบอกผอ.ว่ารุ่นพี่ชมรมนี้ไม่ให้เราเข้า
เข้าก็ได้ ฝน เดี๋ยวก็เป็นเรื่องหรอก ได้ ถ้าอยากเข้าชมรมเรา เราก็จะรับ แต่ทำตามกฎของพวกเราแล้วกัน ไม่นะมันต้องจับแบบนี้ จับแบบนี้หรือเปล่า จับแบบนี้ ไหนกีตาร์ดูดิ
นี่เหรอ
แบบนี้ เอาไว้ตรงอกดิ
อกอ่ะ
เธอก็มือไขว้หลังด้วย แล้วก็เดินถอยเท้านะ1 2 1 2แล้วก็ซ้ายขวา ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้าย
แล้วเมื่อไหร่เราจะได้ซ้อมดรัมเมเยอร์บ้างเนี่ย
ดูจากทรงแล้วนะ น่าจะหมดสิทธิ์
ถ้าเตรียมนะ3 4ขึ้นมาอยู่ตรงหน้าอก3 4
ไม่ใช่แล้วครับพี่ฝน ถ้าเตรียมอ่ะเราต้องเอาไว้ด้านข้างก่อนค่อยขึ้นมาตรงหน้าอก
รู้ดี ฉันเป็นรุ่นพี่ ฉันฝึกมาก่อน ถ้าอยากจะมาฝึกอ่ะ สงบปากสงบคำ แล้วก็ดูพวกเรา
เอาละเอาละเอาละฝึกต่อ ไม่ต้องไปฟังเสียงนกเสียงกาหรอก
ก็ได้ ถ้าเตรียมเอาไว้ด้านข้างและดึงขึ้นหน้าอก3 4 3 4 3 4
ถ้าตบต้องใช้มือซ้ายตบ เดี๋ยวมันจะพลิกมาอีกด้านหนึ่ง
รู้แล้วนะ ทำตามที่เขาบอก ถ้าตบ3 4
นี่ดูแววแล้วไม่น่าจะรุ่งนะ
หรือเราจะย้ายไปชมรมรำไทยกันดี
ไม่เอาอ่ะ เราไม่ชอบรำไทยแล้วว่าดรัมเมเยอร์ดีแล้ว ชุดสวยด้วย
แล้วเมื่อไหร่เราจะได้ถือไม้ล่ะอาชิ เจอรุ่นพี่แบบเนี้ย
นี่อาจจะเป็นบททดสอบความอดทนของพวกเราก็ได้
ใช่ น้องดาว ยังไงเราก็ต้องอดทน
สู้
ก็ได้
ไม่ว่าเหงาหรือเศร้าเพียงใดก็มีแต่เธอช่วยปลอบใจดูแลไม่
3 4
3 4
เดิน
เพื่อนกันใจข้างใน
ดรัมเมเยอร์พร้อม
พร้อม
3 4 3 4 เริ่ม
เลยฟ้า ท้าดิน ได้ยิน ถึงสวรรค์ ปิดนรก เปิดสวรรค์ เทวดา
ใครให้มาใช้ห้องนี้
นี่มันชมรมของโรงเรียน ทุกคนมีสิทธิ์หรือเปล่าคะ
มีไม่มี พวกเธอก็ต้องให้เกียรติรุ่นพี่อย่างพวกเราก่อน
ไม่ใช่มาแอบซ้อมแบบนี้
แอบที่ไหนคะ พวกเราไม่ได้แอบนะ พวกเราก็ซ้อมกันปกติ
หืม ยังจะปากดีอีกเหรอ ไปนั่งดู
มันจะเกินไปไหมทำถึงขนาดนี้เลยเหรอ
สงสัยกลัวว่าจะแพ้พวกเรามั้ง
พูดว่าอะไรนะ พูดใหม่สิ
อาชิเขาบอกว่า พวกพี่กลัวจะแพ้พวกเราน่ะสิ
ถ้าพวกเราได้เป็นดรัมเมเยอร์ พวกพี่ก็จะตกกระป๋องไง
หืม พูดแบบนี้ท้าทายกันใช่ไหม
ใช่
เฮ้ย มีเรื่อง
ได้ งั้นฉันจะรับคำท้า พรุ่งนี้ตอนบ่ายเจอกันที่สวนหย่อม ฝนจะได้เรื่องไหมเนี่ย ถ้าเราแพ้เราหน้าแตกเลยนะ ฟ้าอย่ามาพูดคำนี้ได้ไหม พวกเราไม่มีทางแพ้เด็ดขาด หมายความว่าไงอะฝน หมายความว่าพวกนั้นจะไม่มีชุดดรัมเมเยอร์ใส่ยังไงล่ะ เรียบร้อยไหมกีตาร์
เรียบร้อย เราตัดซะเละเลยล่ะ
หูยฝน นี่เธอร้ายกาจสมกับเป็นน้องฉันจริงเลยนะเนี่ย อยู่แล้วล่ะ ฉันบอกแล้วไง ว่าพวกเราอะไม่มีทางแพ้เด็ดขาด
อะไรกันเนี่ย ชุดดรัมเมเยอร์เราขาดหมดเลย
หืม ต้องเป็นฝีมือรุ่นพี่แน่ๆเลย ทำไมไร้กาจขนาดนี้นะ
แล้วแบบนี้เราจะเอาชุดที่ไหนไปแข่งกับเขาล่ะ น้องดาวฟองน้ำ
เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
ทำใจเถอะอาชิ เราหมดหวังแล้ว
เธอจะทำอะไรอ่ะ อาชิ
ในเมื่อมันใช้ไม่ได้แล้ว เราก็จะใส่ถุงดำเอาไปทิ้ง
เฮ้ย ถุงดำ
ก็ถุงดำนะสิฟองน้ำทำไมหรอ
มันจะไม่ใช่ถุงดำอีกต่อไป
สงสัยจะเพี้ยน ถ้ามันไม่ใช่ถุงดำแล้วมันจะเป็นอะไร
มันก็คือชุดดรัมเมเยอร์ของพวกเราไง
ฮะ ชุดดรัมเมเยอร์
ใช่
นี่ แล้วรุ่นน้องไปไหนอ่ะ ไม่ได้มาเหรอ
สงสัยจะกลัวพวกเราจนไม่กล้ามาแข่งเรามั้งคะคุณครู แบบนี้ตัดสิทธิ์ไปเลยก็ได้ค่ะคุณครู
ใครบอกว่าพวกเรากลัว
นี่พวกเธอไปเอาชุดอะไรมาใส่อ่ะ แล้วชุดของเธอหายไปไหนกัน
พอดีชุดของพวกเราถูกคนใจร้ายตัดขาดไปหมดแล้วค่ะคุณครู
ไม่เป็นไร ชุดนี้ก็โอเคอยู่
3 4 3 4
เลยฟ้า
เตรียมโยน
ได้ยิน ถึงสวรรค์ปิดนรก เปิดสวรรค์ เทวดา ลงมาเชียร์เลยฟ้าท้าดินได้ยินถึงสวรรค์ปิดนรกเปิดสวรรค์เทวดาลงมาเชียร์
เก่งมาก ต่อไปทีมรุ่นน้อง
เตรียมพร้อม 3 4 3 4 ตบไม้ พวง
เลยฟ้า ท้าดิน ได้ยิน ถึงสวรรค์ปิดนรก
เตรียมโยนไม้
เทวดา
3 4
ลงมาเชียร์เยยฟ้าท้าดินได้ยินถึงสวรรค์ปิดนรกเปิดสวรรค์เทวดาลงมาเชียร์
เดิน
สู้ซ่า สู้ซ่าสู้สู้ซ่าซ่าปาตังกาปาตังกี้สู้สู้ซี่ซี่ปาตังกี้ปาตังกาสีเหลืองสู้ซ่านักกีฬาเซ็กซี่สีเหลืองดีดีเซ็กซี่
เก่งมาก
ครูคะ ถึงเวลาแล้วที่ครูจะตัดสินว่าใครชนะ
ทีมรุ่นพี่
เย้
ครูบอกว่าทีมรุ่นพี่ยังต้องฝึกอีกเยอะนะ ทีมรุ่นน้องดูสามัคคีกัน แต่ชุดดูไงก็ไม่รู้ ดูแปลก
ยังไงก็แล้วแต่ครูก็ต้องตัดสินว่าใครเป็นคนชนะ เพราะมันก็คือศักดิ์ศรีของพวกหนู
ตัดสินเลยค่ะคุณครู
ใช่ครูต้องตัดสินเลยนะคะ
ๆ เอางี้ดีกว่า ครูตัดสินไม่ถูก ครูจะใช้สิทธิ์โหวต
เชิญ
ช่วยกันโหวตหน่อยนะครับ ว่าทีมไหนเป็นฝ่ายชนะ ระหว่างทีมรุ่นพี่ กับทีมรุ่นน้อง
เย้
ก่อนโหวตอย่าลืมถล่มไลค์ให้เกิน 10,000 ไลค์ด้วยนะคะโหวตกันมาเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายเลิฟเลยนะคะทีมรุ่นพี่สิ รุ่นพี่
สองสาม
นี่พวกเธอว่าชมรมดรัมเมเยอร์จะให้คนจะเป็น
สองสาม สองสาม
พวกเราก็ไม่ใช่นักเลงหรอกนะ แต่ถ้าถึงคราวที่ต้องสั่งสอนรุ่นอาชีค่ะ
หนึ่งสองสาม
พวกเราก็พอได้
หนึ่งสองสาม
ไปหาทุกอย่าง
ไปดิสองสาม
มันจะเกินไปไหมทำถึงขนาดนี้เลยเหรอ
หนึ่งสองสาม
มีไม่มี พวกเธอก็ต้องให้เกียรติรุ่นพี่แบบพวกเรา
สองสาม
อยู่แล้วล่ะ ฉันบอกแล้วไงว่าไม่มีทางแพ้เด็ดดาดเด็ดขาด
น้องๆหนึ่งสองสาม
Lovely Family.